สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาว สวัสดีวันอาทิตย์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็อยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องสิไปหาเลาะเล่นพี่น้อง อ่าสิมาเจอเอื้อยเพิ่นเฮ็ด YouTube นำกันตั้งแต่แรกๆพุ่นแหละพี่น้อง มื้อนี้สิให้เอื้อยเพิ่นพาไปเที่ยวเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องทุนก็มารอเอื้อยเพิ่นให้เอื้อยเพิ่นมาฮับนั่นเองจ้าพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาก็ยังบ่ตื่นแต่นอนเด้อค่ะ วันอาทิตย์ก็คือแบบว่า พี่น้อง โล่งคนไม่มีเลย เป็นอ่า สถานีตอนนี้ก็อยู่ที่สถานี บี ที เอส นะพี่น้อง คนแบบบ่มีเลยนะพี่น้องเอ้ยแบบคนน้อยอีหลี บรรยากาศในอ่าสถานี บี ที เอส เนาะพี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้แหล้วพี่น้องคนบ่ค่อยหลายนั่นเองเนาะ เพราะว่าเป็นวันหยุดเขาก็ได้ไปเฮ็ดงานกันเนาะพี่น้องส่วนหลายก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวเนาะวันนี้จะเป็นจังไดพี่น้อง สิไปฮอดไสก็รอติดตามรับชมเด้อพี่น้อง ฝากพ่อพี่น้องอ่า กดไลค์กดแชร์ให้น้องทูนเด้อพี่น้องและพ้อกันตอนที่เอื้อยเอื้อยเพิ่นมาเนาะพี่น้อง อ๋อพี่น้องนี่มาพอแล้วเด้อพี่สาวน้องทูนนะคะ ที่เฮ็ดช่องกันมาตั้งแต่แรกพู้นเนาะรู้จักกัน
ฮู้จักฮู้จักกันมาตั้งแต่อันตั้งช่องใหม่คุณพี่น้อง
แม่น
น้องสาวสุดที่รักนะคะนี่ที่ปรึกษาที่ดีที่สุดนะ
เฮา รู้จักกันมาจากปี
ปีกว่าๆแล้วปีกว่าแล้วตั้งแต่
ปีกว่าสิเข้าสองปีแล้ว
ตั้งช่องมา
แม่น มื้อนี้
สลบสไลด์
มื้อนี้เอื้อยเพิ่นได้ของมาฝากอ่ะเปิดให้เบิ่งนี่
อ่ะ อ่ะ ซื้อเสื้อมาฝากน้องตั้งแต่อยู่บ้านคุณบ่ทันพอกัน บ่ทันเอามาให้จักเทื่อนี่
เขาเอิ้นเสื้อหยังนี่
เสื้อไหมละเอา
เสื้อไหมลาวโอ้พี่น้อง
เอื้อยก็ซื้อตัวหนึ่งซื้อสีอีกสีหนึ่ง
สิใช้งามอยู่บ่เอื้อย
ใส่ไปวัดไปว่านาสิพอดีบ่กับน้อง
น้องสิใช้งามอยู่บ่ล่ะ
ใส่ซะโอ้ยงามซะอันนี้เอองามอยู่ซะอันนี้ใส่สามสิบสี่
คือเกิดมาบ่เคยใส่
เอ้ยเอ้ยก็ยังเอ้ยก็เพิ่งซื้อ
เกิดมาบ่เคยใส่เสื้อไหมใส่แต่เสื้อแบบธรรมดา
เอ้ยเอ้ยก็เพิ่งซื้อเอ้ยก็เพิ่งซื้อสไตล์เดียวกันเลยเนี่ย
อืมถ้าสิไปใส่ต่อบัดนี้
ไปอ่าว่าสิไปสำโรงว่าสิไปอ่าแถวบิ๊กซีแล้วก็สิมาไบเทคบางนาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จังสิต่ออิหยัง
อ่าเลย อืม
ต่อไปสวนอันนั้นเด้
ถ้าบ่คำ
เออถ้าบ่คำบ่บ่คำแน่ใจว่าบ่คำดอกเพราะว่าไปสวนอิหยังสวนหลวงรอเก่าแล้วก็ ไปอ่าแถวที่อิหยังก็น่าห้างอิหยังก็ดังๆนะ สิมีที่มีมองรถไฟฟ้าติดแอร์เด้เออสิ
อ่าเดี๋ยวคิดอีพี่น้องตอนนี้คิดบ่ออก
เออ
ให้ให้เอื้อยเพิ่นเป็นผู้นำเด้อพี่น้อง
เพื่ออะไร เพื่ออะไรไฟย่อยบ่จะอันนั้น
ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับเสื้อเนาะ
ก็ได้พอได้อยู่แต่ว่าเออ
ได้เสื้อมาหนึ่งตัวพี่น้อง
ใส่ซื้อสีขาวมันจังใส่กับอิหยังก็สบายพี่น้อง
เดี๋ยวเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิไปสำโรงเด้อพี่น้องตอนนี้อยู่บน บี ที เอส เลย ไปกับพี่ให้พี่สาวพานำ วันนี้จะเป็นอ่าเป็นคู่
งานไรไปย่อย
เพิ่นมามามาจะจะพักอยู่ไสนะ
อยู่สุขุมวิท
อยู่สุขุมวิท
ไม่บอกซอยได้ไหม
ไม่บอกใส่ก็ได้
เดี๋ยวนี้ไม่อยากบอกซอยแล้วเดี๋ยวนี้
บ่อยากบ่ต้องบอกดอกเดี๋ยวคนสิฮู้
บ๊ายบายพี่น้อง
เดี๋ยวเจอกันที่สถานีสำโรงเด้อพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวเจอกันจ้า
ทองหล่อ
บรรยากาศบน บี ที เอส นะคะ
<laughs>
พี่น้องก่อนที่จะฮอดอาสถานีสำโรงเนาะน้องทูนจะพาพี่น้อง อ่านั่งรถไฟชมเมืองกรุงเทพก่อนพี่น้อง ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องถ้ามักคลิปนี้เนาะมานั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นำกันพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะพี่น้องคนผู้โดยสารในบนรถไฟก็จะบ่ค่อยหลายเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นวันหยุดนั่นเองเนาะคนก็บ่ค่อยคึกคักปานใดเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมุมข้างนอกเนาะพี่น้องก็จะเห็นประมาณนี้เด้อค่ะเพราะว่าเขาติดฟิล์มมากันแดดเนาะพี่น้องแม่นบ่เขาเอิ้นฟิล์มกันแดดเนาะค่ะ เขาติดแล้วมันก็เลยแบบมัวๆนั่นเด้อพี่น้องแสงมันก็เลยบ่ค่อยโอเคปานใดเนาะน้องทูนก็ ชมด้วยตาเปล่าก็จะสวยกว่าในกล้องนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่เคยไปนั่งก็ไปนั่งได้เด้อ นั่งรถไฟชมเมืองกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็อยู่แถว ลงไปแถวอ่อนนุชแหละค่ะพี่น้องพระโขนงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็แถวบางนาเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สำโรงนะคะ บี ที เอส แถวๆนั้นแหละค่ะพี่น้อง ไปแบบยาวๆไปเลยนะคะ ผู้ใดที่อ่ะนี่ตอนนี้กะข้างๆนี่ก็พี่ยุนะคะพี่น้องพี่ยุสาวลาวใต้นะคะพี่ยุพาไปเที่ยวเป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องที่ได้ไปอ่า อ่านั่งรถไฟสายนี่เนาะพี่น้อง ที่ลงไปทางอ่าพระโขนงนี่เนาะพี่น้องน้องทุนได้นั่งครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ บ่เคยนั่งรถไฟมาก่อนอันนี้ก็จะเป็นข้างในเนาะคนเขาก็จะยืนแล้วก็นั่งกันนะคะ คนก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องบ่แน่นอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ นี่วิววิวข้างนอกนะคะวิวข้างนอกก็จะ อ่าสวยงามมีต้นไม้มีหนองน้ำเนาะพี่น้อง อ่าเยอะแยะเลยค่ะ นี่ตอนนี้น้องทุนก็ฮอดสถานีอ่ะ อ่าซื้อซื้ออย่างเนาะน้องทุนกับ บ่แน่ใจคือกันเนาะพี่น้อง ผู้โดยสารก็ลงสองสามท่านเนาะ ก็ไปต่อเนาะจนฮอดสำโรงพุ่นละพี่น้อง ไปเที่ยว นานๆทีจะได้ออกไปเที่ยวข้างนอกเนาะพี่น้อง ก็จะเก็บบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เอาไว้เบิ่งเองนำเนาะพี่น้อง สถานีแต่ละอย่างน้องทุนก็จะจำได้บ้างจำบ่ได้บ้างนะคะ
พี่น้องอ่าเพราะว่าน้องทุนมาใส่เสียงนี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ อ่าน้องทุนลืมเปิดไมค์ค่ะพี่น้องก็เดี๋ยวน้องทุนขออนุญาตใส่เสียงพิณเด้อหลังจากนี้เด้อพี่น้องเด้อมาฟังเสียงพิณม่วนๆนะคะ จากช่องอ่า ง่ายๆสไตล์ บ่าวต้นนะคะ พี่น้องน้องทุนได้มาจากช่องนั้นนะคะ ฝากไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนั้นด้วยนะคะ ขอบพระคุณเสียงพิณเพราะๆนะคะ ชมบรรยากาศกรุงเทพไปยาวๆ ฟังเสียงพิณม่วนๆ ตอนนี้น้องทูนก็มาฮอดที่สถานีสำโรงเป็นที่เรียบร้อยคือ สถานีใหญ่มากพี่น้องก็ จะลองอ่าจากอ่า สยามหน่อยนะคะ สยามคนจะเยอะเนาะอันนี้คือแบบจะลองมาหน่อย แต่ก็ใหญ่อยู่ค่ะ พี่น้อง อ่าน้องทูนก็มาเห็นครั้งแรกนะคะ สถานีนี่ ตึกก็จะอ้อมรอบเลยนะคะ ตึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ สุดยอดมากๆกรุงเทพมหานครนะคะ ตอนนี้ก็มาดูว่าอ่า เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามาครั้งแรกก็จะงงๆหน่อยนะคะ ก็ต่างคนก็ต่างงงนะคะ มารอดูรถไฟนะคะ ตอนแรกนึกว่ารถไฟสายสีเหลืองจะอยู่ชั้นนี้นะคะ ที่แท้ไม่ใช่นะคะ อยู่ชั้นล่างนะคะ พี่น้องต้องไปอีกนะคะ มันจะมีสถานีอยู่ข้างๆนะคะ เดี๋ยวน้องทุนจะถ่ายให้เบิ่งในคลิปนี้แหละพี่น้อง มันจะมีเดี๋ยวน้องทูนจะพาพี่น้องไปนั่ง ว่าจะม่วนจะอาจังใดนะคะ รอติดตามชมคลิปต่อไปเลยนะคะ รับรองว่าม่วนหลายแล้วก็มีความเสียวด้วยนะคะ เป็นนั่งรถไฟสายสีเหลืองกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี ต่อนะคะ อี พี นี้น้องทูนก็ จะอา ยังอยู่ที่อ่าบิ๊กซีสำโรงนะคะ แล้วก็ตลาดนะคะ ตลาดที่สำโรงนั่นเองนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามเนี่ยเด้อถ้ามาคลิปนี้เด้อนะคะ กดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมดูโฆษณาให้น้องทูนด้วยนะคะ ฝากพี่เป็นกำลังใจให้น้องทูนเฮ็ดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็คือสถานีรถไฟสายสีเหลืองเนาะ มันต้องออกตัวนี้เนาะ
ตอนนี้น้องทุนก็อยู่บนสะพานลอยพี่น้องจะย่างไปอ่า อ่าบิ๊กซีสำโรงเนาะพี่น้อง แล้วก็ตลาดนั่นเองเนาะที่ว่าไปตอนต้นนั่นแหละพี่น้อง แต่ตอนนี้สะพานลอยเขาก็เฮ็ดแบบติดเชื่อมต่อกันเลยเนาะพี่น้องก็ถือว่า สะดวกสบายง่ายในการแบบ เดินทางนะคะ
ปลาพี่น้อง คือมีแต่ปลาพี่ยุ คือมีแต่ปลา
ถ้าไปมาหา
เขามันเป็นวัดบ่
น่าจะเป็นแบบเป็นวัดวัดหนึ่ง วัดได้ข้างนอกเขาหูจักแทนมาหาถ่ายคลิปเป็นเป็นมองเป็นมองเนาะ
ปลา ปลาพี่น้องยาบยาบยาบอยู่ มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยขึ้นบอดขึ้น
วัดบ่พอ
เขาน่าจะเลี้ยงเอาเป็นปลาอนุรักษ์ เขาเลี้ยงเพราะว่ามันมันบ่มีเหือแหละเลย
ส่วนใหญ่เขา บ่แม่นเขาปล่อยไปล่ะค่ะ เขาปล่อยตามมาเด้
อืม เออน่าจะแมนเนาะมันก็ไปทั่วทิพย์อ๋ออันนี้จะมันก็ตามคนร้อยเก้าสิบนี่
งูทางมันนี้
คนร้อยเก้าสิบนี่คือย่างบ่ได้
น้องสูงเท่าไหร่น้อง
ร้อยห้าสิบห้าเอ้ยห้าสิบสาม
ทำกันกับเอื่อย ห้าสิบกว่าก็เอื่อยห้าสิบนิดๆ
ห้าสิบสามน้องนะ
เป็นใหญ่ขนาดนี้
นี่ค่ะบิ๊กซี
แน่เด้อไปที่สี่เนี่ย
อ่า
น้องขายเสื้อผ้านี่บ่ ถ้าแปลว่าน้องบ่มีหมองมาขายคลิปมามาขี่รถไฟมาค่ะ
ได้เลย พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้น้องทูนสิตัดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาพอกันอยู่ใน บิ๊กซีสำโรงกันต่อเด้อพี่น้อง คลิป อี พี สองเนาะพี่น้อง